กองทัพไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งนวัตกรรมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาขีปนาวุธ ATME สองพันยี่สิบหก ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็วความแรงและความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายถือเป็นการยกระดับศักยภาพกองทัพไทยให้สามารถแข่งขันในระดับภูมิภาคได้อย่างมั่นคง จุดกำเนิดโครงการ ATME สองพันยี่สิบหก โครงการขีปนาวุธ ATME เริ่มต้นขึ้นจากแนวคิดในการพัฒนาระบบป้องกันและการโจมตีทางยุทธศาสตร์ที่ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่ต้องนำเข้าเทคโนโลยีราคาแพงจากต่างประเทศมากเกินไปโดยกองทัพและหน่วยวิจัยด้านอาวุธของไทยได้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างต้นแบบที่สอดคล้องกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของชาติ พลังทำลายล้างที่เหนือชั้น ATME สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยระบบขับเคลื่อนรุ่นใหม่ที่สามารถพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงทะลุเป้าหมายได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ความแรงของหัวรบได้รับการพัฒนาให้มีอานุภาพในการทำลายล้างสูงสามารถทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแข็งแกร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ ATME สองพันยี่สิบหก คือความแม่นยำ ระบบนำวิถีใช้เทคโนโลยีเรดาร์และ จี พี เอส ผสานกับ เอ ไอ ที่คำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์ทำให้ขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับจุดไข่ปลาหรือในระยะเพียงไม่กี่เซนติเมตรจากจุดที่ตั้งใจ เทคโนโลยี เอ ไอ และระบบนำวิถี เอ ไอ ถูกบรรจุเข้ามาเพื่อปรับตัวตามสถานการณ์จริงหากขีปนาวุธถูกก่อกวนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเรดาร์รบกวน เอ ไอ จะทำการคำนวณเส้นทางใหม่ทันทีทำให้ไม่หลุดเป้าแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนระบบนี้ถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ ATME สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้า การออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศไทย ด้วยภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งภูเขาป่าไม้และทะเลการออกแบบขีปนาวุธให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการในพื้นที่เหล่านี้จึงสำคัญ ATME สองพันยี่สิบหก สามารถยิงจากทั้งฐานทัพบกเรือรบและฐานยิงเคลื่อนที่ทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นในการป้องกันและโจมตี ศักยภาพด้านความมั่นคง การมีขีปนาวุธ ATME สองพันยี่สิบหก ไม่ได้หมายถึงเพียงการมีอาวุธที่ร้ายแรงแต่ยังสะท้อนถึงการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ของชาติเพิ่มอำนาจการป้องปรามและทำให้ไทยมีน้ำหนักทางการทูตมากขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธต่างประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของชาติมหาอำนาจ ATME สองพันยี่สิบหก อาจยังไม่ใช่ที่สุดของโลกแต่ความโดดเด่นคือการถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานในไทยและมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการนำเข้าอีกทั้งยังเป็นก้าวสำคัญสู่การวิจัยพัฒนาในอนาคต ผลกระทบต่อกองทัพไทย ATME สองพันยี่สิบหก จะช่วยเสริมแสนยานุภาพให้กองทัพไทยอย่างมากทั้งในการป้องกันชายแดนการดูแลน่านน้ำและการป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในความมั่นคงของชาติ ก้าวต่อไปในอนาคต หลังจาก ATME สองพันยี่สิบหก ประสบความสำเร็จไทยยังมีแผนที่จะพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลขึ้นเร็วขึ้นและแม่นยำยิ่งกว่าเดิมเพื่อให้กองทัพไทยก้าวทันเทคโนโลยีระดับโลกอย่างต่อเนื่อง บทสรุป ขีปนาวุธ ATME สองพันยี่สิบหก ของไทย คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางทหารในภูมิภาคได้อย่างภาคภูมิใจทั้งความแรงความแม่นยำและความสามารถในการพึ่งพาตนเองทำให้ ATME สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังและความมั่นคงของชาติไทยในอนาคต